เขินบ้ารู้สึกเขินบ้าล่างคือเปอร์เซ็นต์อะไรดี โอ้ยเราจะไม่ให้สมถุยเนาะอีกผู้หายใหญ่ไปนั่ง
ผมพ่อก็อยากยำ
ผู้หายใหญ่เอาเอากระดาษสำลาเซ็ตตูดนี่แหละเซ็ตเอา หน้าหน้าหรือตูด นี่เขาเรียกหน้าด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
ใหญ่มาก คุณแม่เกี่ยงออกหมดเลยเหลือตั้งแต่จุดด่างดำที่เกียเกียเกียมันลงไปเกียมันลงไปหนาเนี่ยเกียลงไป เฮ็ดดีๆจ้าใบ พอกไข่ข้าวกำกาดำก่อนพี่น้อง เราบีบลงไปเลยค่ะมันเป็นเนื้อมูส เป็นเหมือน เป็นเหมือนอ่าอะไรนะสมูทตี้อ่ะวิปครีมอ่ะเนื้อเขาอ่ะ ของพ่อตุ้มนี่หน้าใหญ่หน่อยก็อาจจะเปลืองนะคะ
เดี๋ยวคอยไอ้นะพ่อนะ
ไออีหยังไออีหยัง ไอกับว่าได้พี่น้องตีพร้อม ทารุณกรรมมากเลย นี่เห็นไหมเกลี่ยลงไปค่ะ เปลืองมองปัวไปหนาใหญ่นี่แหละ หนาแล้วเกลี่ยงนี่เดี๋ยวได้พี่น้องหนาใสขึ้นเป็นเด็กน้อยขึ้นบักคักเลยพญายตุ่ม เพียงแต่ว่ามันผู้ให้ คนเหี่ยงหาบตะหนามา มึงบอกฝ่าห่วงเจ้าเจ้าถือคอยสกินชิปเมื่อกี้นี่บอกฝ่าห่วงจ่าเฮ็ดจ่าเฮ็ด บายหน้าไปแล้ว อยู่ซื่อๆก็เป็นตาถือพวกตัวนี่ นั่นอันนี้ก็เอาว่าอยู่หั่นน่ะเห็นบ่นั่น เบิ่งซื่อๆนี่แม่ เม่มปากลองดู
นี่ยังไงแม่
มาปากตูนผู้อยู่คืออันนั่นแท้
นี่ยังไงเต็มแม่
ฮะ บอกแล้วว่าจะไปเลียนแบบอย่าลงข้างล่าง <laughs> มันเอาหนาไปเลียนแบบ <laughs> บ่เรียนพี่น้องบ่เรียน หนาเฮือนใดเนี่ยมาคือแท้เนี่ย บอกไปแล้วแม่บุญกวางเลยที่หัว หามึงเอ้ยจากว่าอีหยังวะเตี้ย กูเขามาเบิ่งอีหยังเนาะนี่วะเตี้ย มากหน่ายผัวทั้งปล่อยทั้งดาพี่น้อง ช่วงมาร์กและปล่อย ครับผู้ใดอยากให้ผัวย่อมถือปล่อยก็คือรอมันมามาร์กหนาจังซี่แหละ มาร์กให้เขานำเด้อล่ะผู้เป็นเมียนะ ของเราดีจริงนะคะทั้งมาร์กทั้งปล่อยผัวก็ไม่รู้สึกมีปฏิกิริยาอะไรมันไม่กล้าทำอะไรเราหรอก เพราะมันกลัวมันไม่หล่อมันก็จะให้เรานั่งมาร์กให้แล้วมันแบบนี้แล้วมันก็จะไม่ไม่กล้าป๊าดส่วนกาบยังมันมีอีกพี่แม่สัวแค่ที่มันจะเป็นกรอบหนาอยู่แค่นี้มันยัง
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ยังมันมีกามอีกบ้ากามมากเลยนะเนี่ยอย่าทำห้วย มือไปอยู่ซื่อๆนี่แม่เอาห้วย ที่ข่อยด่ามันนี่มือไปอยู่ซื่อเลยพี่น้อง ส่วนหน้าส่วนหลัง
คนใบหนาไปบ่ได้ตัว
เป็นยัง
มือสวดหมด
หามมึงไปสับนี่พาไปนวดบ่ได้ตัวสันนี้ไปส่วนหมอนวดได้นี่บ่ได้เด้ ถือ
ว่าก็บ่
ตำรวจจับเด้
บ่ส่วนคนอื่นแล้วเนาะ
บ่รู้แล้วมึงไปลักส่วนยัง เป็นยังไงคะดูหนังหน้าหน่อยนางตัว
เอ็นหนาว
จะไปล่างหน้า คนกันเลยเด้งหัว
เอ็นหนาวก็ตุ่มแล้วรู้สึกว่าไง
อ่านน่ะนะอ่านคอมเมนต์น่ะนะ
เอา มาใกล้เลยตกใจเบิด
สัวจะเป็นกูบ่สวงน้ำ ผู้หายเนี่ยพึ่งพึ่งอยู่ ผู้ใดว่าอย่างผู้ใดหัวเราะเจ้าบ่ามีคนหัวเราะบ่
โอ้ยบ่มีดอกโอ้ยไผกล้าหัวดอก
มีคนขำเจ้าบ่า
เอา
เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวมา
ไปเรื่อยๆไปล่าง
เชิญขำขันกันไปก่อน
เหนื่อยเพื่อจะมาขำขันเนาะ ขำขันนี่เลยเอา เอา มันอย่าอย่าไปหาเว้าขำขันอีกเด้อเถ่าเอ้ยมันมันภาษาเว้าเด้อ
มันเป็นอย่าง
ผู้ใดเสียจังซี่ เอ๊ะกรี๊ด
พ่อเบิ้งเบิ้งบอกฝ่ามันมาหาเมียมันพ่อ
เออ
กูฝ่าคิดหอดเมีย เออเฝ้าเขาที่หันเฝ้าที่หัน
สวัสดีครับสวัสดีสุปู่สุคนครับ ขอบพระคุณครับพี่สายลุง เขาต้องไปกินกาแฟวันแล้วหัวก็ตื่น สวัสดีวิรัตพี่นันทิดา หนูนุ้ย สวัสดีพี่ดอนจันทร์ครับพี่รัชดาพร พี่ถนอม กำลังมากนาอยู่ครับ เขามากนาให้ นะครับ จาก มากอุ้มรักนะครับ กล่องสีขาวทองนะครับ ผู้ใดเฮ็ดเป็นเอาไปลองครับ ผู้ใดบ่ทันเคยลองก็เอาไปลองครับ ทาพอกง่ายๆครับ ล้างหน้าแล้วก็มาทาพอกด้วยครีมนะครับ เป็นเนื้อสวัสดีหนูรถ สวัสดีพี่อิ๋ว สวัสดีพี่ปอปอ พี่ ทัศวรรณ สวัสดีพี่หนูพัดหนูพาด พ่อหนูพาด ใช่ไหมครับ ผู้หญิงตัวเล็กสวัสดีครับ มาละมาละ สวัสดีน้องจุ๋ม เนี่ยมิมี่ สวัสดีพี่เด็กด้วยครับ พี่วนิดาสวัสดีครับ
แต่แต่แบบความชุ่มชื่นมาเต็มๆเลย
อ่า แม่อัน อันนี้มันบ่เลื่อนซ้ำโทรศัพท์จดเด้อ
อืมเบิ่งจะเบิ่ง
ป๊าด
นะเผยผิวใหม่อ่า เห็นปะ ความพลังออกแล้วเห็นปะ อ่าความขาวเห็นปะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ความตึงเห็นไหมตรงนี้เห็นมันตะกอนมันย้อนมันปะ
อืม
เนี่ยแม่นปะ
อืม
เนี่ย ค้างข่อยมันสิมองนี่สิย้อนลงมา มามันตึง
อืม
เห็นบ่ข่อยพวกมาฮอดนี่เห็นบ่ความขาวขาวมาฮอดนี่ เทียบใส่มือ ที่แบบ เห็นบ่ ตอนนี้หน้าข่อยใบกว่ามือ พอหน้าค่อยพอกเยอะกว่ามือมาก่อนเป็นเดือนเห็นบ่มองนี่ ใต้ตาเห็นบ่
อืม
ความตึงของใต้ตาที่มันเป็นริ้วรอยแล้วมันขาวขึ้น นี่ อืม นี่มองจุดด่างดำที่เกิดจากสิว จิ้มมานะคะจิ้มมา พ่อตุ้มมาก็ขำ จิ้มมาได้เลยนะคะจิ้มมาได้เลยจิ้มมาได้เลย เอาขอยบาสิลงไหลแล้วไปจะเอาหน้าโชว์เคสได้ไหม จะปิดไลฟ์แล้วจะไปทำงานแล้วนะคะแล้วก็ จะเดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นใครไม่ทันก็มาจิ้มกันตอนเย็นสัญญาว่า สิบเก้านาฬิกาดิฉันจะขึ้นไลฟ์ให้ทันให้ทันอ่า flash sale ของ สิบเก้านาฬิกาวันนี้ เมื่อคืนนี้ต่อเนื่องเยอะเกินเดี๋ยวพ่อตุ้มล้างหน้าเองเด้อนะไม่ได้ต้องรอดูผลลัพธ์พ่อตุ้มดูผลลัพธ์จากแม่อุ้มนี่มาห้อยสิวองนี่ก็หายเห็นไหม นี่ห้อยสิวอยู่ข้าง อยู่หยัง เห็นปะ ทุกคน คือ ไม่ตึงเอียด แต่ว่าเกลี้ยงเก่าคือเหมือนเผยผิวใหม่อ่ะ อ่ะเอาไปลองค่ะไปลองเท่านั้นหน้าแบบชุ่มชื้นแบบ กระชับแน่นตึงแล้วแบบรูมขนหายหมดเลยสิวหล่นออกหมดเลยมึงนี่สิวมึงนี่มันขึ้นนี่ที่มันแบบจ่อมันจะหล่นอยู่แล้วไงให้มันผุดขึ้นมามันหายไปแล้วเนี่ยล้างออกเมื่อกี้นี่ไปกับทองคำแล้วไปกับมาร์คทองคำแล้วล้างออกคือหายไปหมดแล้วเด้อสิวกรอบหน้านี่คือสิวอ่าฮอร์โมนดิฉัน นี่หายไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นนะคะขออนุญาตลงไลฟ์เพราะว่าแม่อุ้มจะไปทำธุระจะไปทำงานแล้วขออนุญาตนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะกราบขอบคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตาเอ็นดูแบรนด์อุ้มรัก นะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนี่ยตอนนี้สินค้าเฮาเด่นๆก็คือกาแฟกาแฟจอย แล้วก็มัก หน้าใส มัก ตึงกระชับมัก ขาวใสสบู่อุ้มรัก เปิดผิวสวยใสอย่างเป็นธรรมชาติ ฝากไว้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณนะคะเจอกันตอนเย็นนะสวัสดีค่ะ